สวัสดีค่ะ ฝนจาก Fon Gaming นะคะ ก็จากที่โพสต์อวดตู้แช่ไป ก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบเยอะกันขนาดนี้นะคะ ก็ได้เลยงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ฝนมาสอนวิธีทำให้ ซึ่งอันนี้ก่อนอื่นนะคะ ฝนบอกก่อนนะว่าฝนไม่ได้คิดวิธีเองนะคะ ไถฟีดแล้วก็เจอแล้วก็ทำตามกันมาเหมือนกันแหละ แต่ว่าฝนก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นต้นคิดนะคะ ดังนั้นเอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เราจะทำ2แบบนะ ก็คือแบบตู้ยาวนะคะ กับตู้สั้นนะคะ ตู้ยาวเนี่ยก็จะเหมือนมีพื้นที่ข้างล่างนิดนึง ซึ่งเราก็จะใช้กำแพงแบบยาวนะคะสำหรับตู้ยาว ส่วนกำแพงไอ้ตู้สั้นเนี่ย เราจะใช้เป็นบล็อกขนาดกลาง2บล็อกต่อกันนะคะ ตามภาพนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำบล็อกนะคะ ตั้งด้านข้าง ตอนนี้ยังดูไม่เหมือนตู้เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนตู้เองนะคะ ตอนนี้เราก็เพ้นสี ที่เราจะเห็นชัดแน่ๆเลยก็คือพื้นด้านหลังนะคะ ซึ่งฝนก็จะแนะนำเป็นสีพื้นนะคะ เป็นสีขาวหรือสีเทาหรือสีฟ้าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลย แต่ว่า ใครจะทำตู้ใส3ทิศก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นฟีลแบบไม่ค่อยเหมือนตู้เย็นเท่าไหร่นะ ก็อันนี้ก็ลองดูนะ ฝนทำเป็นแบบใส่แค่2ทิศนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากเก็บงานละเอียดเนี้ยบก็แนะนำว่าก็เพ้นให้ครบทุกด้านเลย แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่วัสดุก่อสร้างนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าต่าง แล้วก็เลือกหน้าต่างแบบใสนะคะ ซึ่ง ด้วยความที่มันเป็นตู้แช่เนี่ย ฝนจะแนะนำว่าเพ้นสีสักนิดนึง ให้มันเป็นสีเทาไม่ก็สีขาวมันจะเหมาะกว่า ซึ่งก็เอามาใส่ด้านข้างได้เลย ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือปิดฐานนะคะ แล้วก็ปิดหัว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว พอปิดฐานปิดหัวเสร็จแล้วเนี่ย ก็เพ้นสีนิดนึงให้สวยนะคะ ซึ่งฝนจะใช้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาเป็นสีพื้นสีขาวอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้มันติดข้างล่างอะ <chuckles> สำหรับข้างล่างเนี่ยฝนก็ใช้เป็นน้ำแข็งเหมือนกัน พอดีบ้านน้ำแข็งก็เลย <chuckles> เอาน้ำแข็งให้หมด แต่ว่าอันนี้อิสระนะคะ ใครจะทำยังไงก็ได้ แต่ทีเนี้ยไออันเนี้ยมันเพ้นข้างล่างลำบากเนาะ ฝนก็เลย ดึงออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ย้ายกลับมันกลับเข้าไป อย่างนี้ ซึ่งข้างล่างจริงๆจะไม่เห็นเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันจะเห็นเหมือนขอบเล็กๆ ฝนก็เลยทาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเราทาสีเก็บขอบให้เรียบร้อย เราก็จะได้ตู้หน้าตาประมาณนี้ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือติดไฟนะคะ ก็แนะนำเป็นไฟกลมไม่ก็ไฟเหลี่ยมก็ได้ค่ะ แต่ว่าไฟกลมฝนว่ามันเข้ากับตู้แช่มากกว่า เราก็จะได้ฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่อื่นๆนะคะ แล้วก็ชั้นวางไม้ ทีเนี้ยชั้นวางมันเป็นสีไม้มันก็ไม่เนียนเท่าไหร่ ฝนคิดว่าพวกตู้แช่เนี่ยมันจะเป็นชั้นวางสีขาวเนาะ ก็เลือกชั้นวางสีขาวเลย แต่ถ้าใครจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์บ้านอันนี้แล้วแต่เลยนะ เรื่องสีอันนี้แล้วแต่คนเลย เราก็วางทุกบล็อกนะคะ เพื่อที่จะได้ชั้นวางประมาณนี้ เท่านี้ก็ดูหลอกตาแล้วว่าตู้นี้เย็นนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้เย็นอะไร นั่นนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการวางของ ซึ่งอันนี้ฝนจะใช้เป็น God Mode ในการวางนะ ซึ่ง God Mode มันจะคุมยากนิดนึง สำหรับใครที่ยังไม่เซียนก็ใช้โหมดปกติวางก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้า God Mode มันจะเหมือนคุมของวางซ้อนได้ดีกว่านิดนึง เราก็ไปที่ของที่เรามีเลย แล้วก็จับมาวางเลย ก็วางได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่เราเก็บมา หรือว่าเป็นพวกแบบของที่เราซื้อจากมาชิโมะอะ เอามาแต่งบ้านสวยนะ บอกเลย วางไป วางไป เดี๋ยวตรงนี้ฝนจะเร่งสปีดให้นิดนึงนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในชั้นล่างสุดเนี่ย เราก็จะสามารถวางได้ค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะ ทีนี้ข้างบนก็เราสามารถที่จะตกแต่งด้วยของที่ดูที่ไม่น่าจะอยู่ในตู้เย็นได้ เช่นพวกถุงกาแฟ ถุงข้าวนะคะ หรือว่าแบบพวกน้ำตาลอันนี้ฝนก็ลองวางเป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนเลยนะว่าจะเอาอะไรมาใส่ตู้หรือว่าจะเอาอะไรไว้ข้างบนนะคะ ทีนี้นะคะ สเต็ปถัดไปก็คือการปิดตู้ด้วยประตูกระจกนั่นเอง เราก็ไปที่วัสดุก่อสร้างนะคะ แล้วก็เลือกกำแพงแบบขนาดกลาง 2 อันนะคะ มาปิดตู้ไว้อย่างนี้ อาจจะยังไม่สวยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือไปที่ประตูนะคะ แล้วก็เลือกประตูกระจกนะคะ แล้วก็เลือกแบบใส ปรับสีนิดนึงให้เหมือนกับไอ้ตรงหน้าต่างที่เราเลือกไว้นะคะ แล้วก็แปะลงไปเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ตู้กระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาทดสอบเล่นดูนะคะ ซึ่งเวลาพอเล่นจริงเนี่ย เราก็สามารถกดปิดได้เลย หรือถ้าใครอยากได้เป็นตู้ใสไว้โชว์ของเฉยๆเนี่ย ตรงนี้ก็ทำเป็นกระจกเฉยๆได้นะ ก็จะปิดเปิดไม่ได้เฉยๆเท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ตู้ใสนะคะ แบบมีฐานหรือไม่มีฐาน อันนี้เพื่อนๆเลือกกันเองเนาะ แต่ทีเนี้ยจะสังเกตว่าไอ้ตรงขอบๆเนี่ยมันยังมีขาวๆอยู่นะคะ ซึ่งไอ้ขาวๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนเป็นตู้เดี่ยวนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นตู้ที่อยู่ติดๆกันเนี่ย มันจะไม่มีขอบขาวเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวฝนลองทำ อีกตู้หนึ่งมาอยู่ข้างๆให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หน้าต่างเข้าไปนะ อันนี้ทำแบบลวกๆนะ ปึ๊ก แล้วก็ สมมุติว่าจัดของข้างในเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดประตู ปึ้ง ปึ้ง แล้วเราก็ปิดประตูเข้าไป เนี่ยเห็นปะขอบมันจะต่อเนื่องกันนะคะ เราจะไม่เห็นขอบขาว นิดๆที่อยู่ตรงมุม ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับวิธีการทำตู้แช่นะคะ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ฝนด้วยนะคะ ไปละค่ะ ไว้เจอกันในเกม เอ้ย ลืม ถ้าเกิดคิดจะเติมเงิน Heartopia อย่าลืมเจน้ำการค้านะคะ เติม Heartopia ได้ในราคาถูกนะคะ วางใจได้เป็นบริษัทจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว